แนวกินแลงง่ายๆจ้ะพี่น้อง ปิ้งปลากับตำบักหุ่งจ้ะ เข้ากันคักเด้อบัดนี้ ปิ้งปลาอบเกลือกับผักก็บ่มีหยังหลายค่ะ กระเทียมปลาลวกนิดหน่อยจ้ะ กะหล่ำนิดหน่อยจ้ะ พริกอันหยวกลวกก็มีจ้ะนี่ แต่บ่ได้เอาขึ้นมาเนาะค่ะ ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะพี่น้อง กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่จ้ะ มา มากินปิ้งปลากับตำบักหุ่งนำกันค่ะพี่น้อง มันสิคือปลาข่อบ้านเฮาน่ะจ้ะพี่น้อง คือปลาข่อบ้านเฮาล่ะค่ะ ก้างหน่อย ก้างก็คล้ายๆปลาข่อเลย ตำบักหุ่งใส่ปูดอง ผักกระเทียมปลาลวก ขออนุญาตข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคุยโลดค่ะ จั่งแซ่บค่ะ กินแบบนี้ ข้าวแลง ข้าวแลงจากทางเยอรมันจ้ะ ว่าสิออกไปหาเก็บผักป่า อากาศบ่ดี ฝนตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศลมเย็นก็เลยบ่ได้ออกไปจ้ะ แต่ผักที่เก็บมาก็บ่กินบ่ทันเบิดอยู่ พริกหยวก ก้างคือปลาค่อบ้านเฮาเลย ก้างบ่หลาย ปลาค่อรัสเซีย <coughs> เป็นปลากินพืชว่าซั่นเนาะ